GarminForerunner645 เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ บาร์โค้ดเราก็ย้ายมาให้นะครับ จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ตอนนี้ชาร์จไฟนะครับ ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ 54% นะครับ ตอนนี้ก็ถอดสายชาร์จนะครับเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวจะวางไว้ที่บนมือนะครับนำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ เราก็เป็นมาตรฐานของทางร้านร็อคลีไบค์นะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับเซ็นเซอร์ heart rate กำลังวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ เดี๋ยวเราจะกดเลื่อนลงไปก่อนนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ กลับมาที่หน้าเซ็นเซอร์ heart rate รอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ก่อนนะครับ เพื่อ เป็นการรีวิวเพื่อจะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าเพื่อความมั่นใจก่อนที่ เราจะส่งมอบกลับคืนนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ heart rate เนี่ยทำงานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ ก็การวางบนมืออาจจะวางได้ไม่ดีนะครับนะเดี๋ยววางใหม่นะครับ เพราะว่าตอนที่นำไปจับสัญญาณ GPS เนี่ยวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ แต่ก็ได้รายงานให้ลูกค้าทราบไปเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวเราก็ต้องรอนะครับ การ วัดอัตราการเต้นหัวใจอาจจะมาช้ามาเร็ว อันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับ แต่ละเครื่องนะครับ แล้วแต่นะครับนี่นะก็วัดได้ปกตินะครับ 77 78 ครั้งต่อนาทีนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ กดปุ่มย้อนกลับออกมาที่หน้าโหมดนาฬิกาปกตินะครับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่นทำงาน ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบ ทุกครั้งนะครับว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่น ได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ